สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2025 ค่ะ เราจะมาชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของ Bitcoin ค่ะ เราจะอ้างอิงข้อมูลวิเคราะห์จากทาง Crypto News นี่แหละค่ะ ย้อนไปดูเหตุการณ์สำคัญเมื่อ 17 ปีที่แล้ว ที่แบบว่ามีอีเมลแค่ฉบับเดียวเอง แต่กลับเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการเงินได้ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมอีเมลฉบับนั้นมันถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วมันวางรากฐานให้กับสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันอย่างพวก DeFi หรือ NFT ได้ยังไงบ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเราย้อนไปเมื่อ 17 ปีที่แล้วนะคะ วันที่ 20 สิงหาคม 2008 เนี่ย ตอนนั้นโลกการเงินดิจิทัลเรียกว่าแทบไม่มีอะไรเลยก็ได้เนาะ แต่แล้วก็มีอีเมลฉบับหนึ่งค่ะ ถูกส่งออกมาจากคนที่ไม่เปิดเผยตัวตน ใช้ชื่อว่า Satoshi Nakamoto จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม และที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือว่า ผู้รับอีเมลฉบับนั้นนะครับ คือ Adam Back ซึ่งเป็นนักวิทยาการเข้ารหัสคอมพิวเตอร์ คนสำคัญเลยนะครับ คนที่สร้าง Hashcash ขึ้นมา
อ๋อ Hashcash
ครับ ซึ่ง Hashcash เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่คล้ายๆกับระบบการแข่งขันแก้ปริศนา เพื่อยืนยันข้อมูล ซึ่งไอเดียนี้แหละครับ ที่ต่อมากลายเป็นหัวใจสำคัญของกลไก Proof of Work ใน Bitcoin การที่ Satoshi เลือกส่งอีเมลไปหา Adam Back โดยตรงเนี่ย มันเลยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับผม มันเหมือนบ่งบอกว่า Satoshi กำลังมองหาคนที่เข้าใจเรื่องเทคนิคแบบลึกซึ้งจริง ๆ อยู่
ค่ะค่ะ แล้วเนื้อหาในอีเมลนั้นล่ะคะ มันมีอะไรที่แบบพิเศษขนาดนั้นเหรอคะ
คือหัวใจหลักของอีเมลเลยนะครับ คือการเสนอแนวคิดเรื่องระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer to peer หรือจะพูดง่ายๆ ก็คือ ระบบที่เราจะส่งเงินหากันได้โดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านตัวกลาง อย่างธนาคารหรือสถาบันการเงินอื่นๆ แล้วที่สำคัญคือเขาแนบร่างแรกของเอกสารที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อ Bitcoin White Paper มาด้วยครับ
อ๋อ White Paper นั่นเอง
ครับ เป็นการเปิดเผยพิมพ์เขียวครั้งแรกของระบบนี้เลย
แสดงว่าการที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลางนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองภาพให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นเลย ของการสร้างระบบการเงินที่อำนาจมันไม่ได้ไปกระจุกอยู่ที่สถาบันใดสถาบันหนึ่ง แต่มันกระจายออกไปอยู่ในเครือข่ายของผู้ใช้เอง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า decentralized นะครับ มันเป็นการเปิดทางให้เกิด Bitcoin ซึ่งเป็นบล็อกเชนสาธารณะแรก แล้วก็เกิดเศรษฐกิจดิจิทัลที่ให้อำนาจกับปัจเจกบุคคลมากขึ้นจริง ๆ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ 17 ปีผ่านไปนี่ มันแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า Bitcoin จะพัฒนามาได้ไกลขนาดนี้
จริงครับ คือหลังจากอีเมลฉบับนั้นเนี่ย